นี่คือการตัดสินใจมาเที่ยว สาม จังหวัดครั้งแรกในชีวิตที่นี่คือจังหวัดปัตตานีค่ะมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีคือสวยมากมัสยิดกรือเซแลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของจังหวัดปัตตานีเห็นแต่ในข่าวเจอของจริงคือว้าวมากอีกหนึ่งแลนด์มาร์คคือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวก็สวยเช่นเดียวกันแล้วแวะมาทานไอศครีมข้าวหมกและยังมีไอศครีมที่แปลกๆอีกเยอะเลยที่ร้านเดินดินคาเฟ่ค่ะและนี่คือไฮไลท์เพราะวันนี้เรามาพักกันที่โรงแรมสานติสุขมิตรทาวน์เข้ามาภายในโรงแรมจะเป็นคาเฟ่ขึ้นมาเช็คอินที่ชั้น
มัส มัส และ แล้ว และ เดิน
สาม และเลือกอาหารเช้าสำหรับพรุ่งนี้ได้เลยนะและซันเลือกพักห้อง
และ
standard ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะห้องสวยสุดๆ
ห้อง
มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งอย่างชัดเจนแค่นั้นที่นี่เขายังมีห้อง
แค่
Family ด้วยนะคะ ที่มีห้องน้ำแบบกว้างมาก Family เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ห้อง
สองพันแปดร้อย บาทก็ยังมีห้อง
และ
suite room ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท ห้องนี้บอกเลยว่าห้องน้ำสวยมากๆอีกแล้ว ที่นี่ยังมีห้องเพนท์เฮาส์ที่สามารถนั่งดูวิวแม่น้ำปัตตานีสวยงามมากๆได้เช่นเดียวกันค่ะห้องนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
แล้ว ห้อง
สองพันสี่ร้อย บาททุกห้องคือสวยมากๆยังเป็นโรงแรมที่มีคาเฟ่ในตัวสามารถสั่งเครื่องดื่มหรือว่าเบเกอรี่แล้วก็ขึ้นมานั่งชมวิวของบรรยากาศโรงแรมได้เลยค่ะ
และ
ไม่ว่าจะเป็นชั้น สอง ชั้น สาม สวยงามแบบนี้เลยดินเนอร์กันที่โรงแรมได้เลยนะคะ
และ
ที่นี่มีอาหารพื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าไก่กอและข้าวปลากุเลาทอดปลากระพงสามรสหมึกผัดไข่เค็มซุปเนื้อรสเด็ดมื้อนี้อร่อยมากๆดินเนอร์เสร็จซันก็ขึ้นมาชมวิวบนดาดฟ้ายามค่ำคืนของวิวปัตตานีบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนลงมาเดินเล่นด้านหน้าโรงแรมขับรถชิลๆไปที่ตลาดกรีนมาร์เก็ตไปกินขนมอาเกาะที่สดสดร้อนๆอร่อยมากๆนี่คือการกินครั้งแรกนะ
ซุป ดิน และก็
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีเสน่ห์และน่ามาเที่ยวมากๆตื่นเช้ามาทานอาหารที่เลือกไว้ตอนเช็คอินนะคะ
ตื่น
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นข้าวยำหรือว่าข้าวไก่กอนและที่นี่อาหารรสชาติดีมากๆไม่ได้อวยนะ
อันนี้
เป็นโรงแรมที่ทำอาหารได้อร่อยมากๆสามารถจอดรถที่ด้านหน้าโรงแรมหรือว่าลานจอดรถของโรงแรมได้เลยค่ะทางโรงแรมมีบริการรับส่งเวลาเราไปจอดรถด้วยนะคะ
สาก และ
ทุกคนบอกเลยว่าสะดวกสุดๆ โรงแรมสานติสุขมิตรทาวน์จากตึกเก่าถูก renovate ใหม่น่าพักสวยงามปักหมุดเลย